หลอนไพ่ผี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันในรายการหลอนไพ่ผีนะคะ กับดิฉันณฤดีค่ะ รายการหลอนไพ่ผีนะคะ เป็นรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รู้ถึงโลกหลังความตายค่ะ ว่ามีสภาวะความเป็นอยู่อย่างไรนะคะ อะไรที่คนตายนะคะ เสียดายที่ยังไม่ได้ทำรายการนี้นะคะ มุ่งเน้นอยากให้มนุษย์นะคะทำความดีกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มเปิดไพ่นะคะ สื่อสารกับดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณท่านใดก็ได้นะคะ ที่อยากติดต่อสื่อสารหรือว่ามาบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆ บนโลกวิญญาณให้เราได้ฟังนะคะ หรือจะไม่มีดวงวิญญาณใดเลยก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ในขณะนี้ที่อาจารย์กำลังจะเปิดไพ่อยู่นี้นะคะ เป็นวันคืนก่อนวันฮาโลวีนค่ะคุณผู้ชม เราจะออกอากาศกันในวันฮาโลวีนพอดีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคืนนี้ก็เป็นคืนที่น่ากลัวอยู่พอสมควรนะคะ วังเวงอยู่พอสมควรนะคะ ในการที่อาจารย์จะเปิดไพ่สำรับนี้นะคะ เพื่อติดต่อสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณบางท่านนะคะ ที่เรากำลังจะ ค้นหานะคะ แล้วก็จูนคลื่นสัญญาณ พลังงานของดวงจิตดวงวิญญาณดวงเนี้ย มาคุยกับเรานะคะ ในโลกหลังความตายกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาจารย์จะสับไพ่นะคะ และตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ดวงวิญญาณนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะหนึ่งท่านในวันนี้นะคะ มาติดต่อสื่อสารกับเราผ่านไพ่นะคะ เพื่อบอกเล่าโลกแห่งความตายนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวเขาผู้นี้นะคะ เป็นอย่างไร ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านพญายมราชนะคะ แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ช่วยมาปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า ระหว่างที่จะติดต่อสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณ ดวงนี้นะคะ ที่กำลังจะได้เปิดไพ่แล้วได้คุยกับเขานะคะ ขอให้ท่านช่วยคัดสรรดวงจิตดวงวิญญาณที่ดีหรือที่มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์นะคะ ได้มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ว่าโลกแห่งความตาย โลกหลังความตายนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะกรีดไพ่ลงบนโต๊ะนะคะเพื่อติดต่อสื่อสารแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะตอนนี้อาจารย์จะหยิบไพ่นะคะเพื่อหา ว่า ดวงจิตดวงนี้จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะหรือว่าลักษณะของดวงจิตดวงนี้เป็นอย่างไร ดวงจิตดวงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายในไพ่เนี่ยขึ้นเป็นรูปผู้ชายถึง2ท่านนะคะแต่ลักษณะของผู้ชายทั้งสองท่านเนี่ยได้บอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างอารมณ์ดีนะคะค่อนข้างที่อารมณ์ดีนะเป็นผู้ชาย นะเป็นลักษณะเหมือนคุณลุงนะคะดวงจิตดวงวิญญาณของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันต่ออีกสัก3ใบนะคะดูซิว่าลักษณะของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะโกรธไหมหรือว่ามีอารมณ์ที่เป็นอย่างไรนะคะ1 2 3ค่ะดวงจิตของท่านผู้นี้อารมณ์เป็นอย่างไรแล้วตอนนี้นะคะ ท่านบอกว่าท่านอยากได้บุญกุศลค่อนข้างมากนะคะกุญแจก็คือการถูกปลดปล่อยแล้วก็อยากที่จะนะคะมาเล่าสู่กันฟังหรือมาไขกุญแจชีวิตอะไรบางอย่างให้กับมนุษย์เนี่ยได้ฟังนะคะถือได้ว่าท่านตั้งใจที่จะมารอให้อาจารย์ได้เปิดไพ่ด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่าเราได้รับสาร จากท่านที่ดูดีๆก็ผ่านมาแล้วก็ดึงดูดเข้ามาไม่ใช่นะคะวันนี้ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ ได้ถูกคัดเลือกมาแล้วนะคะจึงได้มา ติดต่อกับเราได้นะคะ คนขับเรือจะหมายถึงว่าท่านเป็นคล้ายๆกับโอปปาติกะค่ะวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีในวันฮาโลวีนเนี่ยท่านผู้ที่มาเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มาแล้วเป็นดวงวิญญาณเล็กๆเท่านั้นนะคะท่านเป็นคล้ายๆนะคะกับเจ้าที่เจ้าทาง นะคะเป็นกับดวงวิญญาณที่เหมือนเป็นผู้คุม นะคะผู้คุมเป็นคุณลุงนะคะแล้วก็ลักษณะเนี่ยท่านมองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะคะ ในไพ่เนี่ยขึ้นเป็นรูปของ มีลิงตนหนึ่งที่นั่งกินกล้วยงั้นหมายถึงว่าท่านเนี่ยพยายามจะบอกว่าสิ่งที่จะเล่านะตอนเนี้ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะท่านจะเล่าให้แบบฟังง่ายๆประมาณคำนี้นะคะท่านเป็นแบบชิลๆนะคะอยู่สบายๆถือว่าในวันเนี้ยท่านมาแบบอารมณ์ดีพอสมควรค่ะก็ถือเป็นโชคดีของเรานะคะที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณที่ ท่านอยากสื่อสารจริงๆแล้วก็อยากมาบอกกล่าวลูกหลานจริงๆนะคะทีนี้เรามาถามคำถามต่อไปให้กับคุณลุงเลยนะคะอาจารย์ก็อยากจะเริ่มที่คำถามนี้นะคะคุณลุงดวงจิตของคุณลุงเนี่ยนะคะอยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคุณลุงช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ลูกๆหลานๆฟังด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรอาจารย์จะหยิบ3ใบนะคะ1 ค่ะ อ๋อคุณลุงเนี่ยได้บอกว่าจูงมือข้ามถนนเนี่ยท่านก็บอกว่านะเดี๋ยวจะช่วยเล่าให้ฟังนะคะท่านบอกว่าท่านจะช่วยเล่าให้ฟังค่ะ โอเค บุญกุศลเนี่ยเยอะเลยนะคะคุณลุงบอกว่าลูกหลานของคุณลุงเนี่ยมีบุญกุศลมาให้เยอะแยะเลยขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้รับหรือไม่ได้รับนะคะ ต่อไปค่ะ มีลำเอียงบ้างก็คือว่า บางท่านได้รับบุญบางท่านไม่ได้รับบุญตรงนี้ท่านบอกแบบนั้นนะคะท่านเป็นแนวแบบว่าอยากจะให้รู้แบบในส่วนรวมนะคะว่าหลายๆท่านเนี่ยดวงจิตแต่ละดวงเนี่ยไม่เหมือนกันนะในตัวท่านเนี่ยบอกว่าบางทีก็ได้บุญบางทีก็ไม่ได้บุญแล้วแต่ นะว่า ลูกหลานนะคะลูกหลานเนี่ยจะให้ไหมหรือว่าจะนึกถึงไหมหรืออะไรทำนองนี้นะคะท่านเป็นแบบนั้นแล้วเป็นยังไงต่อคะคุณลุง 1 2 3คุณลุงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นอย่างพวกที่เขาไม่ค่อยได้บุญกุศลเนี่ยเขาก็จะร้อนโกรธนะคะแล้วก็ ป่วยทำนองนี้ก็จะหมายถึงว่าการที่แบบหมดเรี่ยวหมดแรงอะค่ะรอที่จะได้บุญกุศลแบบมากๆแล้วก็โกรธเนี่ยก็จะหมายถึงว่าการที่ไปหลอกหลอนกับผู้คน ณบริเวณนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านบอกว่าแบบนั้นก็รอคอยความช่วยเหลือกันอยู่ อย่างนี้นะคะก็เอาเป็นว่าในแบบของคุณลุงเนี่ย ดวงจิตดวงนี้ท่านก็เหมือนมาบอกว่าให้เรา เหมือนทำบุญเพราะว่าไอ้พวกนี้มันอยู่เยอะนะพวกที่ไม่ยอมทำบุญแล้วก็ต้องมาขอมนุษย์ต้องมาขอคนรอวันให้มนุษย์ช่วย ถ้าไม่ช่วยแล้วก็ไปหลอกหลอนเขานะไปขอเขาอะไรอย่างนี้นะคะท่านก็บอกแบบนั้นค่ะอันนี้คุณลุงก็เป็นพูดแบบแนวบ้านๆนะคะคุณผู้ชมนะถ้าอาจารย์พูด ไม่ค่อยไพเราะนะคะหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะงั้นถามเฉพาะตัวคุณลุงบ้างละกันนะคะคุณลุงมีญาติที่อุทิศบุญให้หรือไม่ในโลกหลังความตายนั้นเนี่ย การอุทิศบุญไปให้เนี่ยมีอยู่จริงไหมแล้วคุณลุงได้รับจากญาติญาติบ้างหรือไม่คะ เอา3ใบนะคะ1อ๋อคุณลุงบอกว่าได้รับอยู่นะคะแต่ได้รับแบบ ครึ่งๆนะได้รับเป็นแนวครึ่งๆอยู่ แล้วก็นั่งเหงาๆเบื่อๆกันไปนะคะยังไม่ถึงวาระเวลาที่จะไปนะคะ แต่ถ้าได้คือดีเลยคุณลุงบอกว่า ลูกปิงปองเนี่ยจะพูดถึงการแข่งขันจะหมายถึงว่าอย่างเช่นในโลกหลังความตายนั้นน่ะมีอยู่เยอะมากแล้วก็ลูกหลานเนี่ยนะคะไม่ได้เอ่ยชื่อเจาะจงเฉพาะแค่ท่านใดท่านหนึ่งนะคะแต่ลูกหลานเนี่ยได้พูดถึงทำนองว่าให้ญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดเป็นแนวแบบว่าให้ญาติญาติทั้งหลายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่างเงี้ยนะคะท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ นั่งรอที่จะรับบุญนะคะแต่ท่านก็ชอบนะคะที่เวลาที่ลูกหลานให้บุญกุศลอันนี้ถือว่าลูกหลานให้ค่ะแต่ว่าเป็นในลักษณะของได้รับแบบรวมๆนะคะคุณผู้ชมเป็นแบบนั้นคุณลุงท่านว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วเวลาได้รับเนี่ยคุณลุงรู้สึกยังไงบ้าง ได้รับบุญกุศลจากมนุษย์ทั้งหลายแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร 1 2 3อ๋อคุณลุงบอกว่าดอกบัวบานเลยงั้นหมายความว่ารู้สึกว่าเย็นรู้สึกร่มเย็นรู้สึกเหมือนว่า กายมีความสุขทำนองนี้นะคะสิ่งที่ผูกมัดอยู่ลดลงอันนี้จันเพิ่งรู้นะคะท่านบอกว่า เวลาที่มีตัวกรรมติดอยู่อะค่ะแล้วเราให้บุญกุศลไปเนี่ยตัวกรรมจะหลุดขึ้นเรื่อยๆจากเศร้าก็จะกลายเป็นเริ่มดีขึ้นเริ่มยิ้มได้เริ่มปลดปล่อยมากขึ้นสิ่งที่ผูกมัดอยู่เนี่ยจะถูกปลดปล่อยนะคะคำว่าผูกมัดในห้องเรียนก็คือการเรียนรู้ก็คือว่าแบบท่านก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆตรงนี้ด้วยนะคะว่าได้รับบุญกุศลเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้นะคะนะ งั้นอาจารย์อยากจะถามคุณลุงนะคะว่ากรรมดีที่เคยทำคุณลุงมีไหมคุณลุงเคยทำกรรมดีไหมนะคะอาจารย์จะหยิบ3ใบค่ะ1 2 3คุณลุงบอกว่าเคยทำแต่ทำไม่ค่อยถูกหรอกทำในแบบของตัวเองที่ตัวเองชอบมีทุกข์บ้างนะคะมีทุกข์บ้างนะคะแล้วก็มือผู้สร้างเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าคิดเองทำเองเวลาทำบุญทำอะไรก็คิดเองสวดมนต์ไหว้พระอะไรประมาณนี้นะคะ กบในกะลาเนี่ยจะหมายถึงว่าคุณลุงบอกว่าตอนนั้นน่ะที่ทำอยู่นะคะก็ไม่ได้รู้เลยว่าต้องทำแบบไหนพอณตอนนี้เพิ่งกระจ่างนี่เองว่าที่ทำเอาไว้นั่นน่ะได้มาใช้ในตอนนี้นะคะคุณลุงบอกว่าเนี่ยเหมือนกบในกะลาค่ะกบในกะลาก็คือว่าพอตอนที่เราทำอยู่ตอนนั้นนะคะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า บุญกรรมมันมีจริงไหมหรือมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอตอนนี้ที่ท่านได้ละสังขารไปแล้วเนี่ยมีแค่ดวงจิตดวงวิญญาณอยู่เนี่ยนะคะท่านเพิ่งได้รู้ว่าบุญกุศลเหล่านั้นนี่เองนะคะที่ทำแล้วได้เอามาใช้ที่ไหนท่านเพิ่งรู้นะคะ งั้นเรามาถามในส่วนของ กรรมไม่ดีบ้างคุณลุง เคยทำกรรมไม่ดีไว้หรือไม่นะคะคุณลุงท่านนี้นะคะเคยทำกรรมไม่ดีบ้างไหมแล้วมันจะส่งผลมายังไงบ้างนะคะกับคุณลุงในตอนที่ อยู่โลกหลังความตายแบบนี้นะคะ โอ้ คุณลุงบอกว่าคุณลุงเคยทำกรรมไม่ดีอยู่บ้างนะคะแต่เป็นเรื่องของการเงินคุณลุงบอกว่าเคยไปหยิบยืมเงินคนมาแต่ไม่ได้คืนค่ะตอนที่ตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่ได้คืนแต่ในใจคุณลุงดีนะ นักดำน้ำเนี่ยพูดถึงประมาณว่าแบบ การที่คุณลุงเนี่ยอยากที่จะมีเงินให้เขาแต่พอดีว่าตอนตายไปเนี้ยยังไม่ได้ทำก็เลยแบบว่าลูกหลานก็ไม่ได้ทำให้มันคำนี้นะคะก็เนี่ยมีติดกรรมตรงนี้อยู่ส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณลุงยังไปไหนไม่ได้นะคะเป็นประมาณนี้ ทีนี้แล้ว อีกนานไหมที่คุณลุงอ่ะจะไปเกิด นะ1 2 3รูปอีกาดำเลยนะคะแล้วก็รูป ที่คนที่ไม่ค่อยจริงใจประมาณคำนี้แต่ถ้าความหมายแล้วเนี่ยจะพูดถึงประมาณว่ามีกรรมที่วนเวียนมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ซักผ้าเปื้อนสีนะคะใบนี้จะหมายถึงเรื่องของว่า กรรมเนี่ยยังชดใช้ไม่หมดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปเกิดหรอกนะใช้เวลานานอยู่พอสมควรแต่ถ้าตามที่อาจารย์เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยมีเกณฑ์นะคะว่าคุณลุงดวงจิตคุณลุงเนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์ว่าจะไปเกิดในอีกประมาณ 7-8 ปีข้างหน้านะคะหรือว่าถึงวาระของท่านเนี่ยได้ไปสู่ภพภูมิอื่นที่ดีกว่านี้นะคะในอีก 7-8 ปีข้างหน้านะคะก็คุณลุงก็น่าจะรอกันไปเนาะเอารอได้ไหมคุณลุงแล้วก็มีความสุขไหมล่ะถ้ารอแบบนี้นะถามให้เผื่อเลย คุณลุงบอกว่าเนี่ยก็รอแค่ผ่านๆนี่แหละจริงๆไม่อยากรอแล้วคือไฟแดงคืออยากไปแล้วไม่อยากติดอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้ายรถเมล์ก็คือเหมือนกับแบบ คนที่รอรถเมล์อยู่อะค่ะคุณลุงเปรียบเทียบแบบนั้นว่าเหมือนกับตัวท่านน่ะกำลังรอรถเมล์อยู่แล้วก็อีกไม่นานท่านจะต้องไป นะคะ ไม่อยากที่จะรอแล้วแหละแต่น้ำใจนักกีฬาก็คือการที่ว่าเป็นไปตามกฎแห่งกรรมตรงนี้นะคะท่านก็เลยรอได้ไม่เป็นไรอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมก็กลับเข้ามาสู่ช่วงหลอนไพ่ผีนะคะช่วงเสียดายคนตายไม่ได้ทำนะคะช่วงนี้เราจะใช้ไพ่เสบียงบุญค่ะคุณผู้ชมเสบียงบุญที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยคือเสบียงบุญของมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะคะอย่างเราๆนะคะก็จะใช้ การทำดีโดยการใช้บุญกิริยาวัตถุ10นะคะสามารถทำได้อยู่10ประการด้วยกันนะคะวันนี้จะมาดูกันว่าบุญที่ดวงจิตดวงนี้นะคะบุญของคุณลุงเนี่ยนะคะ ที่ควรทำนะคะแล้วก็ท่านอาจจะหลงลืมไปในตอนนั้นเนี่ยคือบุญอะไรนะคะ แล้วก็จะกรีดลงบนโต๊ะค่ะ นะคะ เราจะมาเลือกนะคะใน10ใบนี้นะคะให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านพญายมราชหรือบริวารของท่านนะคะช่วยแนะนำหน่อยว่าบุญกุศลที่คุณลุงคนนี้นะคะควรจะทำในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเพื่อจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเลยนะคะไม่ต้องมาติดอยู่ที่บนโลกมนุษย์นี้ควรจะทำบุญกุศลในเรื่องใดนะคะจันจะหยิบแค่1ใบเท่านั้นค่ะ บุญกุศลนะคะที่คุณลุงควรจะทำนะคะก็คือศีลละไมนะคะเป็นบุญที่ เกิดจากการรักษาศีลนะคะแล้วก็รักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ค่ะก็อย่างที่คุณลุงได้บอกไปตอนต้นนะคะว่าคุณลุงเนี่ยก็ยังมีกรรมในส่วนของตัวเองอยู่งั้นแสดงว่าคุณลุงท่านนี้นะคะดวงจิตดวงนี้เนี่ยศีลห้าไม่ครบนะคะอาจจะเรื่องของการหยิบยืมหรืออาจจะไปผิดศีลที่อยู่ในข้อที่มุสาวาทานะคะก็คืออย่างเช่นการที่ สัญญาแล้วว่าจะนำเงินนะคะไปคืนกับเจ้าของที่เรายืมมานั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้คืนนะเจ้าของเขาก็อาจจะเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นะคะ จึงได้มีการติดกรรมในส่วนนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้บุญกุศลนะคะที่คุณลุงนะคะได้มาเล่าเรื่องราวหลังความตายเนี่ยเป็นธรรมทานให้กับพวกเราทุกคนได้ฟังในวันนี้วันฮาโลวีนนี้นะคะส่งผลให้บุญเนี้ยไปถึงคุณลุงนะคะและขอให้คุณลุงได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะอาจารย์ก็อยากจะขอลาไปกับคำกล่าวที่ว่านะคะทำดีได้ดีมีอยู่จริงค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ